สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมา present โปรเจกต์ ห้า Academic Ethical Project เรื่องกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ ส่วนที่ หนึ่ง บทนำ ปัจจุบันยุคการค้าเสรี องค์กรต่างๆ มีการเติบโตและการแข่งขันที่มีความเข้มข้นและรุนแรงมากขึ้น ซึ่งรูปแบบการค้าเสรีเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนกระตุ้นให้เกิดการแข่งขัน องค์กรที่มีความสามารถในการแข่งขัน และสามารถยืนหยัดได้อย่างยั่งยืนจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มีศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่องค์กรควรให้ความสำคัญ เนื่องจากทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการขับเคลื่อนให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย ส่วนที่ สอง ที่มา เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมหลักที่เป็นอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ โดยมีสัดส่วนในมูลค่าผลิตภัณฑ์ในประเทศด้านอุตสาหกรรมการผลิตประมาณร้อยละสิบ มีการจ้างงานซึ่งเป็นแรงงานระดับฝีมือขึ้นไปโดยตรง ซึ่งมีจำนวนมากกว่า ห้าแสน คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยังไม่นับรวมมูลค่าที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่อง อาทิ อุตสาหกรรมต้นน้ำ อุตสาหกรรมบริการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการประกันภัย และบริการหลังขาย ทั้งนี้ยังสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำในภูมิภาคและระดับโลกด้วยปริมาณการขายยานยนต์มากสุดเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน ในการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย จึงเกิดทิศทางยุทธศาสตร์ที่สร้างความท้าทายว่ายุทธศาสตร์ยานยนต์ไทยสู่ความยั่งยืน เนื่องจากต้องปรับตัวเข้าสู่สภาวะการแข่งขันของ global supply chain ในระดับโลก ส่วนที่ สาม ความสำคัญ องค์กรจะต้องตระหนักถึงการพัฒนาบุคลากรในองค์กรอย่างยั่งยืน จึงได้ศึกษาตัวแปรที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมในการทำงานที่องค์กรคาดหวัง คือแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ประกอบด้วยพฤติกรรมการให้ความช่วยเหลือ พฤติกรรมด้านความสุขภาพ ความอ่อนน้อม พฤติกรรมด้านการอดทนอดกลั้น และอื่นๆ ซึ่งเป็นแนวคิดกล่าวว่า ทัศนคติของบุคลากรในองค์กรมีความสำคัญกับพฤติกรรมขององค์กร เพื่อสร้างแบบวัดพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี และนำมาเป็นแบบวัดพฤติกรรมของบุคลากรที่องค์กรพึงประสงค์และเพื่อรักษาสมาชิกให้ปฏิบัติงานกับองค์กรต่อไป
ส่วนที่ สี่ แนวคิดทฤษฎีสำคัญ แนวคิดของพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์การ ในช่วงปี คศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นักวิชาการได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมองค์การเป็นสมาชิกที่ดีในองค์การอย่างกว้างขวาง ซึ่งมีแนวคิดหลักสองแนวคิดได้แก่ หนึ่ง แนวคิดที่จำแนกโครงสร้างของพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีในองค์การออกจากพฤติกรรมในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ พฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีในองค์การในแนวคิดนี้ จึงเป็นพฤติกรรมบทบาทพิเศษเพียงอย่างเดียว และพิจารณาว่าพฤติกรรมใดที่บุคคลสร้างสรรค์และกระทำขึ้นเองด้วยความสมัครใจ เป็นพฤติกรรมที่ช่วยสนับสนุนผลการปฏิบัติงานของบุคคล สอง ทฤษฎีในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับประชากรในศาสตร์สาขาปรัชญา รัฐศาสตร์ และประวัติศาสตร์สังคม การศึกษาของนักวิชาการในกลุ่มแนวคิดนี้ จึงศึกษาพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีในองค์การในภาพรวม ซึ่งประกอบด้วยสามลักษณะได้แก่ หนึ่ง พฤติกรรมตามบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงาน สอง พฤติกรรมตามบทบาทพิเศษ สาม พฤติกรรมเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ส่วนที่ ห้า ผลการศึกษาสำหรับพนักงานในสถานประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ในเขตภาคตะวันออกผู้วิจัยพบว่า หนึ่ง ผลการวัดค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาของแบบสอบถาม ในภาพรวมมีค่า ไอ โอ ซี อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง ซึ่งพิจารณาจากด้านต่างๆ เช่น ด้านพฤติกรรมการช่วยเหลือ สอง การวิเคราะห์ความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง ผลการทดสอบความกลมกลืนของโมเดลกับข้อมูลเชิงประจักษ์พบว่าโมเดลข้างต้นมีความกลมกลืนกับข้อมูลเชิงประจักษ์ โดยพิจารณาจากค่าสถิติต่างๆ เมื่อพิจารณาความสอดคล้องจากค่าดัชนีสอดคล้องและความกลมกลืน มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดเก้า ผลการศึกษาค่าอำนาจจำแนกของแบบสอบถาม พฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การสำหรับพนักงานในสถานประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ในเขตภาคตะวันออกพบว่ามีค่าอำนาจจำแนกของแบบสอบถามอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสามหกสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด ผลการศึกษาค่าความเชื่อมั่นแบบสอบถามของแบบสอบถามพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การสำหรับพนักงานในสถานประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ในเขตภาคตะวันออกมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหกหนึ่ง และค่าความเชื่อมั่นแบบสอบถามรายข้อมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเก้าหกศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้าหกสอง
ส่วนที่ หก ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา หนึ่ง จากผลการทดสอบค่าอำนาจจำแนกแบบสอบถามพบว่าคำถามบางข้อมีค่าอำนาจจำแนกต่ำดังนั้น เพื่อการพัฒนาแบบวัดให้ดีขึ้น จึงควรปรับปรุงคำถามเพื่อให้ค่าอำนาจจำแนกสูงขึ้น สอง เพื่อให้แบบวัดพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขึ้นขององค์การสำหรับพนักงานในสถานประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ในเขตภาคตะวันออกมีค่าอำนาจจำแนกและความเชื่อมั่นที่ดี ควรทำการศึกษาซ้ำในกลุ่มตัวอย่างอื่น ๆ ต่อไป